หากผู้เสียหายยินยอมให้จำเลยครอบครองและเก็บรักษาเอกสารไว้ แต่ต่อมาค่ะผู้เสียหายไม่ต้องการให้จำเลยครอบครองเอกสารดังกล่าวนั้นแล้ว ผู้เสียหายก็เลยให้ตัวของจำเลยคืนเอกสารมาค่ะ แต่ปรากฏว่าตัวของจำเลยไม่ยอมคืนเอกสารให้ กรณีเช่นนี้จำเลยจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด กำหนดว่า ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย ทำให้สูญหาย หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งพินัยกรรม หรือเอกสารใดของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เอาละค่ะ เมื่อเราดูตัวบทกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสรุปหลักเกณฑ์ของมาตรา หนึ่งแปดแปด ได้ดังนี้ค่ะ หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งค่ะจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ได้ จะต้องได้ความว่าจะต้องมีการกระทำที่เป็นการทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย ทำให้สูญหาย แล้วก็ทำให้ไร้ประโยชน์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การขีดฆ่าและฉีกเอกสาร การทำลายใบฝากเงิน เผาบัญชีเงินกู้ ผู้ขายเอาสมุดคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ไปใส่ชื่อผู้อื่น หรือเอาเช็คของผู้อื่นไปขึ้นเงิน ข้อสังเกตที่เอกฝากไว้ก็คือว่าจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ได้ จะต้องได้ความว่าสิ่งดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นเอกสารก่อนนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นยังไม่ใช่เอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด แบบนี้แม้ว่าจะมีการเอาไปก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เช็คค่ะยังไม่ได้มีการกรอกข้อความอะไรลงไปในเช็คเลย แบบนี้เช็คยังไม่ถือว่าเป็นเอกสารตามมาตรา หนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด ดังนั้นเมื่อยังไม่ใช่เอกสารต่อให้เอาเช็คไป ผู้เอาไปก็ไม่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด แต่ถ้าหากได้ความว่าสิ่งที่เอาไปนั้นมันขึ้นชื่อว่าเป็นเอกสารแล้ว เป็นเอกสารตามมาตรา หนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด แล้ว แบบนี้ถ้าเอาไปหรือทำให้เสียหายเอาไปซ่อนเร้นทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์แบบนี้ค่ะผู้กระทำก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพถ่ายที่ไม่ได้แสดงความหมายให้ปรากฏไม่ถือว่าเป็นเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด จำเลยทำลายหรือเอาไปเสียก็ไม่มีความผิดตามมาตรา หนึ่งแปดแปด หรือแบบฟอร์มที่ยังไม่ได้มีการกรอกข้อความก็ไม่สามารถทำให้ปรากฏความหมายได้ ไม่เป็นเอกสารตามมาตรา หนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด หากทำลายหรือเอาไปเสียก็ไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด หลักเกณฑ์ข้อที่สองค่ะจะเห็นว่าการกระทำที่จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ได้เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยหนึ่งในนั้นคือการเอาไปค่ะคำถามของเราก็คือว่าการเอาไปเสียตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด กับคำว่าเอาไปในความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ จะมีความหมายเหมือนกันไหมคะเรื่องนี้ค่ะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งสี่แปด ปี สองห้าหกเจ็ด ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คำว่าเอาไปเสียตามมาตรา หนึ่งแปดแปด มิได้มีความหมายเป็นอย่างเดียวกันกับคำว่าเอาไปที่ใช้ในความผิดข้อหาลักทรัพย์ตามมาตรา สามสามสี่ แต่หมายถึงการเอาไปจากที่เอกสารนั้นเคยอยู่ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนที่อาจต้องขาดเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐาน การกระทำที่จะเป็นความผิดข้อหาเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นจึงต้องเป็นการเอาเอกสารของผู้อื่นไปโดยพลการมิใช่ครอบครองเอกสารนั้นไว้โดยความยินยอมของผู้อื่น เมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าการเอาไปตามมาตรา หนึ่งแปดแปด กับการเอาไปตามมาตรา สามสามสี่ ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เพราะการเอาไปเสียตามมาตรา หนึ่งแปดแปด หมายถึง เอาไปจากที่เอกสารนั้นอยู่ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนที่อาจขาดเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐาน เอาละค่ะ เมื่อเราได้หลักในส่วนของมาตรา หนึ่งแปดแปด ไปแบบคร่าวๆแล้วนะคะ เรากลับไปที่คำถามของเรากันค่ะว่าถ้าหากได้ความว่าผู้เสียหายค่ะได้ให้ตัวของจำเลยครอบครองเก็บรักษาเอกสารไว้ แต่ต่อมาค่ะผู้เสียหายไม่ต้องการให้จำเลยครอบครองเอกสารดังกล่าวนั้นแล้ว แล้วก็ได้มีการบอกกล่าวให้จำเลยคืนเอกสารมาค่ะ แต่จำเลยไม่ยอมคืน เช่นนี้การกระทำของจำเลยจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด หรือไม่ เรื่องนี้ค่ะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งสี่แปด ปี หกเจ็ด โดยศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ผู้เสียหายยินยอมให้จำเลยเป็นผู้ครอบครองและเก็บรักษาต้นฉบับสำเนาทะเบียนบ้านไว้ แม้ต่อมาผู้เสียหายไม่ประสงค์ให้จำเลยครอบครองเอกสารดังกล่าวไว้แทน จำเลยจึงมีหน้าที่ต้องส่งมอบต้นฉบับสำเนาทะเบียนบ้านตามฟ้องคืนให้แก่ผู้เสียหาย แต่จำเลยไม่ยอมส่งมอบคืน อันเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของผู้เสียหาย ก็เป็นเรื่องที่จำเลยจะต้องรับผิดในทางแพ่ง การกระทำของจำเลยไม่ถือว่าเป็นการซ่อนเร้นหรือเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น อันจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด เอาละค่ะ เมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า กรณีนี้แม้ว่าตอนแรกตัวของจำเลยค่ะ ได้มีการครอบครองเอกสารไว้ แต่การครอบครองของจำเลยเนี่ยก็เป็นการครอบครองโดยที่ตัวของผู้เสียหายยินยอมให้จำเลยครอบครองนั่นเอง แม้ต่อมาค่ะผู้เสียหายไม่อยากให้ครอบครองแล้ว ผู้เสียหายเรียกเอาคืนมาแล้ว แต่จำเลยไม่ยอมคืนให้ ตัวของจำเลยค่ะ ก็ไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด แต่เป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งเท่านั้นค่ะ สำหรับกรณีที่ถือว่าเป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งนะคะ ก็มีตัวอย่างอีกหนึ่งฎีกาค่ะ นั่นก็คือฎีกาที่ ห้าสามศูนย์เก้า ปี สองห้าสี่ศูนย์ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า การที่โจทก์ร่วมฝากให้จำเลยเก็บรักษาหนังสือรับรองการทำประโยชน์ของโจทก์ร่วมไว้ แล้วจำเลยไม่ยอมคืนให้เมื่อโจทก์ร่วมทวงคืนในภายหลัง เป็นกรณีที่ต้องว่ากล่าวกันทางแพ่ง ถือไม่ได้ว่าจำเลยเจตนาเอาเอกสารหนังสือรับรองการทำประโยชน์ของโจทก์ร่วมไปในลักษณะที่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ลงโทษจำเลยในข้อหานี้ไม่ได้ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราทุกวันจันทร์ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็น แล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ